ชู้นอกหัวใจ แต่งโดย วชิราภา จากช่อง รัชรินโนเวลิส ชาแนล ฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ ตอนที่สิบสี่ ผู้ชายกวนใจ คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ เขาทำหน้าใสซื่อ ไม่สะทกสะท้าน นี่คุณพกถุงยางอนามัยในกระเป๋ากางเกงตลอดเวลาอย่างนั้นหรือไง สายตาจ้องจับผิดถาม ทำเอาเขาชักจะหนาวหนาวร้อนร้อนขึ้นมา พกไปทุกที่ แปลว่าคุณพร้อมจะมีเซ็กกับใครก็ได้ตลอดเวลาอย่างนั้นหรือ เปล่านะ ผมเพิ่งหยิบมาเมื่อตอนเย็นวานนี้เอง ไม่ได้พกไปทำงานด้วยซะหน่อย คนถูกจี้ถามร้อนตัว รีบตอบพัลวัน ก็แล้วทำไมต้องพกด้วย ก็เผื่อฉุกเฉินไงคุณ ปลอดภัยไว้ก่อน เผื่อต้องใช้ เห็นไหม แล้วก็ต้องได้ใช้จริงๆเสียด้วย ว่าพลาง ร่างสูงก็เดินเข้ามา แล้วดึงมันไปจากมือเธอเสีย เหลือตั้งอันหนึ่ง ไม่อยากเอากลับบ้านเลย เขาว่าพร้อมกับกัดริมฝีปาก แล้วขยิบตาให้เธอ ไหนๆก็ไหนๆ อย่าให้มันเสียเปล่าเลยนะ ผมว่าเรา เราอะไรกันยะ นี่แน่ นี่แน่ มือเล็ก ตีเพียเพียลงมาบนตัวเขาอย่างไม่ยั้งมือ ยังมีหน้ามาพูดจาอย่างนี้อีก โอ๊ยโอ๊ย อะไรนี่ ตีผมทำไม ชายหนุ่มถาม พร้อมกับกระโดดหนีเหยงเหยง กระทั่งโดดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเตียงนอน นี่แปลว่าคุณคิดเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าเราจะต้องมีอะไรกันน่ะ โธ่คุณ ผมก็แค่เตรียมพร้อมหรอก แต่ฉันบอกแล้วว่าเราสองคนจะไม่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติน่ะ ทำไมคุณต้องคิดมากด้วย คุณพอใจ ผมพอใจ เราได้แบ่งปันความสุขกัน มันไม่ดีหรือไง แต่มันเปลืองตัวอยาก เอาน่า ผมไม่ถือ เขาทำตาใสซื่อเข้าใส่ พร้อมกับพยักหน้าหงึกงักเหมือนยินยอม คนบ้านี่ เธอขว้างหวีในมือเข้าใส่เขาอย่างโมโห จะถือสาอะไรกันล่ะ เขาน่ะได้กำไร ส่วนเธอน่ะขาดทุน อย่าโกรธสิ อารมณ์เสียแต่เช้าไม่ดีนะ ชายหนุ่มทักท้วง คุณรีบกลับไปเลยนะ เพราะถ้าคุณยังไม่กลับไป ฉันจะอารมณ์เสียยิ่งกว่านี้ แล้วก็อาจจะกลายเป็นฆาตกรฆ่าคนด้วย รู้หรือเปล่า หญิงสาวเอ็ดอึงเข้าใส่เสียงดัง โอ้ น่ากลัวจริงๆ งั้นช่วยฆ่าข่มขืนผมด้วยก็แล้วกันนะ ใบหน้าหล่อเหลา ทำหน้าเจียมเจียม วิงวอนร้องขอ เชส พิจิกาเอ็ดตะโลเรียกชื่อเขา พร้อมกับกระโจนเข้าหา ฟรานเชสโกเห็นพิจิกาโกรธหน้าดำหน้าแดง ก็รีบเก็บเสื้อผ้าเผ่นออกจากห้องโดยไว ทิ้งให้หญิงสาวยืนหายใจหอบแหกๆ อย่างเหนื่อยแสนเหนื่อย คนบ้าเอ้ย เธอสบถออกมาอย่างหัวเสีย คนบ้าโผล่หน้าพ้นบานประตูเข้ามา จะไม่ให้ผมช่วยเก็บที่นอน หมอน พับผ้าห่มจริงๆหรือ ถามพลางทำหน้าเป็นยักคิ้วหยับหยับให้ มือเรียวคว้าหมอนได้ก็ขว้างไปสุดแรง ใบหน้านั่นจึงผลุบหายไป พร้อมกับเสียงเดินลงบันไดไปชั้นล่างแล้วจริงๆ พิจิกาต้องสะกดกลั้นอารมณ์เอาไว้เป็นสามารถ เพื่อจะระงับความโกรธเกรี้ยว และเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นเข็มสั้นและเข็มยาวที่หน้าปัดนาฬิกา แข่งกันเดินแล้ว เธอก็ต้องรีบกลับเข้าไปแต่งตัว เพื่อไปทำงานให้ทัน คอยดูนะ เธอจะไม่ยอมให้เขาเข้าห้องนอนของเธออีกเลยจากนี้ไป วันนี้นายมาทำงานสายนะ กฤษณุทัก เมื่อญาติหนุ่มหน้าหล่อเดินผิวปากเข้ามาในออฟฟิศอย่างอารมณ์ดี ฉันซื้อปาท่องโก๋เจ้าอร่อยหน้าหมู่บ้านมาฝาก เขายื่นถุงปาท่องโก๋ให้อีกฝ่าย ก่อนจะเดินเข้าห้องทำงานไป กฤษณุยื่นถุงต่อให้แม่บ้าน ก่อนจะเดินตามเข้าไปในห้องทำงานอีกคน มีอะไรดีๆหรือเปล่า ดูวันนี้นายอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะ เขาถามอย่างใคร่รู้ ฟรานเชสโกส่งยิ้มให้ ฉันก็อารมณ์ดีอย่างนี้ทุกวัน แต่ฉันรู้สึกว่าวันนี้พิเศษกว่าวันอื่นๆ แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้เรื่องของนายคงไม่ฮอตไปกว่าเรื่องของพี่ตาลหรอก ฟรานเชสโกที่กำลังหย่อนก้นลงนั่ง เงยหน้าขึ้นมามองกฤษณุ พร้อมกับเลิกคิ้วตั้งคำถาม พี่ตาลทำไมหรือ ก็ลุงอเนกน่ะสิ โวยวายจนบ้านแตก เพราะเพิ่งรู้ว่าพี่ตาลกับสามีแยกกันอยู่ แถมยังให้นักสืบไปสืบ เพราะได้ข่าวว่าพี่กันน่ะมีผู้หญิงอื่น ข่าวเศร้าที่ได้ฟังแต่เช้า ทำให้อารมณ์รื่นเริงของเขาค่อยๆเหือดหาย ในบรรดาญาติพี่น้องซึ่งนับมือได้หลายรอบ เขาสนิทกับศกุนตลาและกฤษณุที่สุดแล้ว พี่สาวเคยไปเรียนบริหารคอร์สสั้นๆที่มิลานปีหนึ่ง มันเลยทำให้เขาใกล้ชิดสนิทสนมกับเธอยิ่งกว่าคนอื่น ศกุนตลาเป็นคนสวย น่ารัก จิตใจดี นิสัยติดจะเรียบร้อยเสียด้วยซ้ำ ตอนเธอแต่งงานเมื่อสองปีก่อน เขาไม่ได้มาร่วมงานด้วย เพราะติดธุระสำคัญจริงๆ วันที่เขาไปงานเลี้ยงของครอบครัว ก็ไม่ได้เจอหน้าพี่เขย จากคำบอกเล่าถึงผู้ชายคนนั้น ฟรานเชสโกรับรู้ได้ว่า ศกุนตลารักสามีมาก แล้วพี่ตาลเป็นยังไงบ้างล่ะ ยังไม่รู้นะสิ ลุงอเนกยังไม่ได้เรียกเข้ามาคุยเลย ตอนนี้กำลังรอหลักฐานชัดๆจากนักสืบ คนเล่าถอนหายใจยาวเหยียด ถ้าจับได้คาหนังคาเขา ก็คงโดนบังคับให้หย่าแน่ น่าสงสารพี่ตาลนะ แต่ถ้าผู้ชายคนนั้นนอกใจจริง พี่ตาลก็คงไม่มีความสุขหรอก นายไม่รู้อะไร พี่ตาลน่ะรักพี่กันมาก ไม่อย่างนั้นก็คงไม่ช่วยปกปิดเรื่องมาถึงขนาดนี้หรอก ดูสิ บ้านอยู่ในรั้วเดียวกันแท้ๆ พี่กันแยกออกไปอยู่ข้างนอกตั้งหลายเดือน ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย พี่ตาลน่ะ ออกรับแทนให้ตลอด ก็อย่างว่าคนมันรักมาก กฤษณุเล่าพลางถอนหายใจอีกแล้ว เฮ้อ เห็นชีวิตคู่เป็นแบบนี้แล้ว ฉันยิ่งไม่อยากแต่งงานเลย พี่ตาลหรือก็ดีแสนดี พี่กันน่ะ เงียบๆ ขรึมๆ เป็นคนดี ดูไม่ใช่คนแบบนั้นเลยสักนิด ใครๆก็ว่าเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก น่าจะไปด้วยกันได้ดี นี่เพิ่งแต่งงานกันแค่สองปี หม้อข้าวก็ยังไม่ทันดำ ก็จะเลิกกันเสียละ กฤษณุบ่นยาวเหยียด จนฟรานเชสโก้นึกขำ นี่นายคิดจะแต่งงานกับเขาด้วยหรือ เพราะจำได้ว่าเขามาเมืองไทยได้ไม่ถึงเดือน ก็เห็นกฤษณุควงผู้หญิงไม่ต่ำกว่าสามคน คิดสิ หรือนายคิดจะอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตล่ะ ไม่หรอก เขาเชื่อว่าพระเจ้าเตรียมหัวใจอีกดวงไว้ให้เขาตามหา และตอนนี้ก็เชื่ออยู่นิดๆว่าเขาอาจจะได้พบมันแล้วก็ได้ ขอเวลาให้แน่ใจอีกสักหน่อย เขาไม่เคยฝืนความรู้สึกของตัวเอง หรือโชคชะตา ถ้าใช่ก็พร้อมจะน้อมรับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ยินดีที่จะปล่อยไปโดยไม่ลังเล ว่าแต่นายเถอะ ยังคบสาวคนเดิมอยู่หรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่จะพามาให้ดูตัวล่ะ ฟรานเชสโกยิ้ม ที่อีกฝ่ายหาเรื่องเลี้ยวมาที่เขาอีกจนได้ ไม่นานหรอก เดี๋ยวนายก็จะได้เห็นโอเคค่ะ ตาลชอบไอเดียนี้มาก ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยคิดงานออกมาทุกอย่างได้ตรงใจตามที่ตาลขอ ดีเวลลอปพลัสยินดีบริการเพื่อให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์และความพึงพอใจสูงสุดอยู่แล้วค่ะ พิจิกายิ้มรับคำชม พร้อมกับเอ่ยสโลแกนของบริษัทที่ท่องจนจำขึ้นใจ การนำเสนองานครั้งที่สามผ่านไปอย่างราบรื่นด้วยดี ไม่มีอะไรต้องแก้ไข ต่อไปก็ส่งงานต่อให้ฝ่ายอื่นๆ เข้ามาดำเนินงานตามแผนการธุรกิจที่วางไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างไร หน้าที่รับผิดชอบในการติดต่อดูแล พรีดี แอคเซส ของศกุนตลา ก็ยังเป็นหน้าที่ของเธอโดยตรงอยู่ดี เพียงแต่คงไม่จำเป็นต้องมาที่นี่บ่อยๆ ยิ่งรู้จักศกุนตลามากขึ้นเท่าไหร่ เธอยิ่งชื่นชอบและชื่นชมในตัวอีกฝ่าย คิดว่าผู้ชายส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบผู้หญิงแบบนี้ แล้วอะไรหรือคือปัญหาระหว่างเจ้าหล่อนกับกันตทัศน์ เมื่อมองไปที่ด้านหลังโต๊ะทำงาน ก็ยังเห็นรูปคู่สามีภรรยา วางตั้งอยู่ที่เดิมเช่นทุกครั้ง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ดิฉันคงต้องขอตัวกลับก่อนนะคะ เสร็จงานแล้วก็ไม่ควรอยู่ต่อ เธอมีงานรอที่บริษัท และการเผชิญหน้ากับศกุนตลา ก็ทำให้เธอรู้สึกผิดนิดๆอยู่ในใจ ใกล้จะเที่ยงแล้ว อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนสิคะ อีกฝ่ายเอ่ยชวนอย่างมีน้ำใจ คงต้องขอตัวจริงๆค่ะ พี่จิมีงานค้างที่บริษัทเยอะเลยค่ะ เธอเองก็หาเหตุเลี่ยงจนได้ น่าเสียดายจังนะคะ ตาลรู้สึกถูกชะตากับคุณพิจิจัง เราน่าจะได้ทานข้าวด้วยกันสักมื้อ อีกฝ่ายทำหน้าตาว่าเสียดายจริงๆ นั่นยิ่งทำให้พิจิการู้สึกผิดเข้าไปใหญ่ ไม่รู้ว่าถ้าศกุนตลารู้ความจริงระหว่างเธอกับสามีของเจ้าหล่อน จะยังรู้สึกแบบนี้กับเธออยู่อีกไหม แต่ไม่มีทางหรอก เธอจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนี้รู้เรื่องนี้แน่ๆ เมื่อทุกอย่างมันจบไปแล้ว ไม่ควรที่จะต้องมีใครต้องมาเสียใจอีก อ้อ คุณพิจิคะ พอดีว่ามีคนสนใจจะให้ทาง Develop Plus ช่วยวางแผนการตลาดให้นะคะ ศกุนตลาเปิดลิ้นชัก ก่อนจะหยิบนามบัตรยื่นให้หญิงสาวไป พิจิการับมันมา เดี๋ยวพี่จิจะเอาไปให้ผู้จัดการให้นะคะ ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณตาลที่ช่วยแนะนำลูกค้าให้ เธอตอบไปอย่างรู้สึกขอบคุณจริงๆ ก่อนจะก้มลงอ่านชื่อบนนามบัตร กฤษณุ สินทวาลี พิจิกาย่นคิ้วนิดๆด้วยความสงสัยว่าผู้ชายคนนี้เกี่ยวข้องเป็นอะไรกับศกุนตลานะ ถึงได้ใช้นามสกุลเดียวกันเจ้านายจะให้ใครไปดูแลเคสนี้คะ หลังจากส่งมอบนามบัตรตามที่ศกุนตลาให้มากับชยุทธ พิจิกาก็อดจะอยากรู้ไม่ได้ ก็คุณไงล่ะ อ้าว แต่พี่จิตรดูแล พรี ดี Access อยู่นี่คะ ตอนนี้คุณส่งต่องานให้อีกฝ่ายแล้วไม่ใช่หรือ ก็รับเคสนี้ไปสิ ไหนๆก็อยากจะเปลี่ยนงานอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวที่ พรีดี ผมจะให้ตรีทิพย์ดูแลแทน ถ้าเป็นสักเมื่ออาทิตย์ก่อน เธอคงจะดีใจกว่านี้ แต่ดูเหมือนความกรุณาของเจ้านายใจดี จะมาช้าไปเสียหน่อย เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะ พรุ่งนี้ก็เข้าไปคุยกับทางลูกค้าได้เลย เขายังไม่ทันตอบรับเลยนะคะว่าจะจ้างบริษัทเรา แค่แนะนำลูกค้ามาให้เฉยๆค่ะ นั่นแหละพิจิกา มันเลยเป็นหน้าที่ของคุณไง ที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจ และเลือกใช้บริการของเรา เอาเป็นว่าถ้าขายโปรเจกต์นี้ได้ ผมจะให้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมกับเงินเดือน โอเคไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ เธออุทานตัวเลขที่ดูช่างน้อยนิดในความรู้สึกนั่นออกไป แต่ก็เอาเถอะ การได้เงินเพิ่มก็ควรจะดีใจไม่ใช่หรือ เห็นที เธอจะต้องไปค้นข้อมูลดูว่า บริษัทนีโอไรนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ชื่อไม่คุ้นหูเลย แต่ดูจากนามสกุลของเจ้าของนามบัตร ที่เป็นนามสกุลเดียวกับศกุนตลาแล้ว คาดเดาว่า พวกเขาน่าจะเป็นเครือญาติกันกระมัง และไอ้บริษัทที่ว่าก็น่าจะแตกหน่อออกกอมาจากบริษัทใหญ่ของครอบครัวอีกที คนมีเงินนี่ก็มีเงินเยอะเสียจนน่าอิจฉาจริงๆ ทำธุรกิจได้กำไร ก็ยังไม่ยอมแบ่งปันผลประโยชน์ให้ใคร ตั้งบริษัทให้ลูกให้หลาน ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกันหมด เรียกว่าไม่ยอมให้เงินกระเด็นออกไปนอกกงสีเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวพรุ่งนี้ผมไม่เข้าบริษัทนะครับพี่งาม งามชวี เงยหน้าขึ้นมองเจ้านายหนุ่ม ที่บอกกับเธอกระทันหัน แล้วนัดที่รับไว้ล่ะคะ จะให้พี่โทรเลื่อนไปหรือเปล่า มีนัดกับใครไว้บ้างล่ะครับเนี่ย งามชวี เปิดตารางนัดหมายของเจ้านายดู พรุ่งนี้มีนัดกับตัวแทนจาก ดี วี แอล Plus ค่ะ นัดอะไรนะครับ ทำไมเขาถึงรู้สึกไม่คุ้นหูกับบริษัทนี้เลย อ้อ นัด Business Plan ค่ะ พอดีว่าเขาเพิ่งโทรมานัดเมื่อตอนบ่าย พี่เห็นว่าพรุ่งนี้เช้าคุณกฤษว่าง ก็เลยรับไว้ให้ กำลังจะเข้าไปบอกอยู่พอดี แล้วตกลงจะให้เลื่อนเป็นวันไหนดีล่ะคะ อืม อันที่จริงจะว่าไป เรื่องนี้ให้ไปคุยกับนายสินโดยตรงดีกว่าครับกฤษณุรีบโบ้ยไปให้ญาติหนุ่มแทน เพราะจะว่าไปแล้ว ผู้เป็นลุงแค่ส่งเขามาช่วยงานฟรานเชสโกเท่านั้น เพราะเห็นว่าอีกฝ่ายเพิ่งมาใหม่ และอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจระบบการทำงานของประเทศไทยดี เพราะตัวเขาเองก็ยังมีชื่อและตำแหน่งอยู่ที่บริษัทสำนักงานใหญ่ แต่ว่าเขาขอนัดคุณกฤษนะคะ เห็นว่าคุณตาลเป็นคนแนะนำมา อ๋อ อย่างนั้นหรือครับ ผมก็ได้ยินเปรยๆอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน แต่พี่ตาลคงไม่มีนามบัตรนายสิน ก็เลยให้นามบัตรของผมไปแทนกระมัง จริงๆน่ะ ให้คุยกับเจ้าของบริษัทโดยตรงถูกต้องแล้ว เขาอธิบายยาวเหยียด งั้นตกลงไม่เลื่อนนัดนะคะ แต่ให้พี่แจ้งคุณสินแทน ครับ แจ้งหมอนั่นไปได้เลย เขาไม่ไปไหนหรอก แล้วคุณกฤษล่ะคะ จะไปไหน เอ่อ พอดีผมนัดวันไว้นะครับ ไปตีกอล์ฟ คุยธุรกิจกัน เขาเอ่ยตอบไปตะกุกตะกัก น่าแปลกนะคะ ปกติพี่เห็นคุณนัดกันวันหยุด อ๋อ พอดีพวกนั้นเขาติดไปต่างประเทศนะครับ ก็เลยนัดกันนอกรอบ ผมไปก่อนนะครับ ว่าแล้วเขาก็รีบขอตัวชิ่ง เพราะไม่อยากถูกเลขาสาวใหญ่ซักไซ้ไปมากกว่านี้ เขาเองก็ไม่ได้อยากโกหกใคร หรือหลีกเลี่ยงเกี่ยงงานอะไรหรอก แต่เรื่องคอขาดบาดตายที่เพิ่งได้รับข่าวมาสดๆร้อนๆ ทำให้กฤษณุก้นร้อนจนนั่งทำงานต่อไปไม่ไหว จึงต้องรีบไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยเสียก่อน หวังดับไฟแต่ต้นลม ก่อนที่ก้านไม้ขีดติดไฟเล็กๆนี่ จะลุกลามจนเป็นพระเพลิง เผาไหม้ชีวิตและอนาคตเขาให้วอดวายไปเสียก่อนขอบคุณที่รับฟัง คอมเมนต์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ฝากติดตาม ชู้นอกหัวใจ ตอนต่อไปด้วยนะคะ